ที่มีเหรียญนะครับ การพัฒนาอย่างยั่งยืนแบบนี้นะครับ ที่ออกตั้งแต่ปี 2538 นะครับเพื่อนๆ 6 ธันวาคมนะครับ 2538 นะครับ เหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับ เสด็จพ่อรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรง นะครับ ประชาชนเข้าเฝ้านะครับ มีทุ่งนาแบบนี้นะครับ สวยและก็งดงามมากๆนะครับนายหลวงนะครับ ด้านหน้าก็จะสะพายกล้องแล้วก็เหน็บแผนที่แบบนี้เลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ น่าจะเป็นเหรียญวาระที่ 1 ของประเทศไทยนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทนะครับ2สีแบบนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นราคากันเลยนะครับว่านะครับเหรียญนี้นะครับจะมีราคาที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเห็นช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆก็กดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วเพื่อนๆเข้าไปดูใต้โปรไฟล์นะครับ จะเห็น ID และก็เบอร์นะครับ หรือไม่งั้นก็ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์นี้มาได้เลยนะครับ ติขายให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละนะครับ 40 บาทนะครับ ขายให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละนะครับ 40 บาท หายากมากๆเลยนะครับ